อยากมีคำถามอยากถามอาจารย์ว่าทำไมผู้ชายเวลามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเสร็จนะคะเขาต้องทำความสะอาดของน้องน้องของเขาด้วยอะค่ะ
เวลามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะดูเนี่ยตอนจบทีไรเนี่ยผู้ชายผละวิ่งหนีไปห้องน้ำเนี่ยทำเหมือนกับอะไรสกปรกต้องไปล้างสังเกตไหมครับทุกทีเป็นแบบนั้นเลยในขณะที่ผู้หญิงอยากจะอ้อยอิงก่อนเราสักนิดไม่ได้หรือยังไงนะบอกว่ารักคุณเสมอเรื่องไงนะ ถ้าคำตอบจากพวกที่เขาเรียกว่านักปรัชญาหรือนักจิตวิทยาเขาบอกว่าตอนที่ผู้ชายเนี่ย ถึงจุดสุดยอดหรือมีอารมณ์สุดยอดตอนนั้นน่ะผู้ชายจะเกิดความอ่อนแอมากเพราะขณะที่ผู้ชายสำแดงอาการแบบนั้นน่ะเขาจะใช้ฮอร์โมนเพศชายออกไปเยอะเมื่อใช้ฮอร์โมนเพศชายออกไปเยอะเนี่ยฮอร์โมนส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะมีเพศชายน้อยและบางส่วนมันแตกตัวได้เพศหญิงเยอะขึ้นเขาจะมีความรู้สึกเหมือนอารมณ์นุ่มนวลขึ้น เขาก็ไม่อยากให้ผู้หญิงเห็นจุดอ่อนเขาตรงนั้นเขาเลยวิ่งหนีไปไปทำความสะอาดซะ นั่นเป็นหลักจิตวิทยาจึงบอกผู้หญิงว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์กับผู้ชายนะพอถึงตอนจบเรียบร้อยอย่าลืมกอดเขาไว้แน่นๆบอกรักคุณนะจ๊ะอย่าปล่อยให้ไปไหนเร็วๆนะนั่นเป็นเคล็ดลับนะครับไม่งั้นอีตานั่นวิ่งหนีไปทุกทีเหมือนกำลังทำอะไรสกปรกอยู่ แต่พูดจริงๆก็คือผู้หญิงบางคนพอเรียบร้อยแล้วก็วิ่งหนีไปเหมือนกันบอกฉันก่อนนะจ๊ะเธอทีหลังนะมันก็มีแต่ว่าหลักจิตวิทยาเป็นแบบนั้นครับ